เรากลับมาอยู่ใน Subway Surfer แล้วโปรดเชื่อมต่อกับเครือข่าย ทำไมต้องจำเป็นเหรอ เกมนี้ไม่ใช่ต่างหาก อะไรเนี่ย วิ่งมาราธอนแน่หรอไม่ <laughs> อันนี้งานอีเวนต์อะไรเนี่ย อืม เกมนี้สนุกดีแฮะ เกมนี้อารมณ์ มันก็จะเหมือนแบบ ให้หนี ตำรวจ เพราะว่า เราทำผิดกับ เพราะว่า ทำผิดอะไรไม่รู้บลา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  ก็ ก็เป็นประมาณว่า เอ่อ มันก็คือเราพ่นสีบนรถไฟ เอ่อ เมื่อไหร่จะให้สกอร์ สกอร์สักที ฮึ น้อย อะไรเนี่ย โอ้ my god แล้วรถไฟมันผ่านตรงนี้ได้ไง ทั้งทั้งที่เราเห็นว่ามันนั่นได้ เงี้ยว โอ้ไม่ อันนี้อีเวนต์เลยเนี่ย นักกีฬาบล็อก อืม สรุปว่า เราต้องมาติดอยู่ในนี้ หก เอ้า ได้ โอ้ โอ้ ขอบคุณมากเลย มาราธอน มาราธอน โอ้ ว้าว เน็ต เอ๊ะ เดี๋ยวไม่ได้กดนี่นี่ โอ๊ย กดอีกอีก อืม สรุปว่าเราต้องเปิดเน็ต อืม อันนี้เรียกว่า easy ก็ ตำรวจกับหมา อุ้ย ทำไมรถ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนงั้นเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหา
อืม Oh my god ไม่เคยทำไม อุ้ยกับ อันนี้ไม่ชอบเลย อุ้ย อันนี้เงิน อุ้ย มาราธอน สรุปว่าวิ่งมาราธอนได้ในเกมเท่านั้น อะไรอ่ะ อุ้ยเกือบตาย เงาอุ้ย อืม โอ้ my god เร็วเกิน อืมกำลังอันนี้อยู่เลย แม่นันไม่ทัน อืมแค่นี้